สวัสดีตอนเช้าสำหรับวันที่สดใสนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่หนูนอนเฝ้าแม่ของหนูที่มาโรงพยาบาลนะจ๊ะ ตอนนี้หนูก็ต้องไปอาบน้ำกันแล้วค่ะทุกคน เตรียมตัวอาบน้ำค่ะ ทำตัวให้สะอาด หนูก็ต้องเลือกเสื้อผ้าคู่ใจของหนูก่อนที่หนูเอามาที่โรงพยาบาลด้วย เสื้อและกางเกงขาสั้น กระเป๋าคู่ใจของหนูเองค่ะ กระเป๋าสีแดงตัวนี้ ตอนนี้ก็กำลังรื้อหาอยู่เลยค่ะ ว่าจะเอาเสื้อสีไหนดี และกางเกงตัวไหนดี โอ้ ได้ ได้หนึ่งตัวละเสื้อ นี่ค่ะ โอ้ แล้วก็กางเกงลายม้าลายนั่นเอง สุดฮิตสำหรับสาวอ้วนนะคะ เป็นกางเกงขาสั้นค่ะ ใส่สบายมากเลยค่ะ เป็นผ้ายืดทั้งตัว คุ้มจริงๆเลยค่ะ เป็นไงคะ กางเกงสวยใช่ไหมล่ะ หนูเป็นสาวอวบค่ะ แต่กางเกงตัวนี้ใส่สบายมาก ตอนนี้ก็ต้องไปอาบน้ำกันแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อ่า เป็นไงคะ สาวสวยออกมาแล้วค่ะ น่ารักไหมเอ่ย สาวอวบค่ะ แต่อวบน่ารักมากๆ เป็นไงคะ หุ่นหนู น่ารักละสิ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ผมหนูเปียกกระเซิงเลยค่ะ ยังไม่ได้หวีผมเลยค่ะ แต่นี่กำลังอวดหุ่นของตัวเองนะคะ ช่วงนี้แม่หนูป่วย หนูก็ต้องนอนโรงพยาบาลทุกวัน หนูก็ต้องอยู่เฝ้าแม่ทุกวัน พอแม่หลับ หนูก็ใช้เวลานั้นทำธุรกิจ อย่างเช่น ขายกางเกงนี่ไงคะ เป็นไงคะ หุ่นของหนู สาวอวบคนที่มีก้นก็ใส่ได้ค่ะ มีหน้าท้องก็ใส่ได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือทำธุรกิจเล็กๆของตัวเองจากโทรศัพท์เครื่องเดิมๆ กับแรงใจที่หนูได้จากแม่ทุกวัน หนูเชื่อว่าความกตัญญูคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของหนู หนูขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังดูแลคนที่รักนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ เราทำได้ค่ะ ดูแม่หนูที่กำลังนอนอยู่ละสิ ดูสิคะ แม่คือแรงบันดาลใจให้ ให้หนูไม่ยอมแพ้เลยจริงๆนะคะ เป็นไงคะ หนูมั่นใจค่ะว่าแม่ก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่แม่ก็มีความสุขที่แกได้ทำในสิ่งที่แกรักและได้อยู่ใกล้คนที่แกรัก ซึ่งก็คือหนู พี่หนู แล้วก็ยาย ได้ทำในสิ่งที่รัก และได้อยู่กับคนที่รักไปพร้อมกัน ชีวิตมันอาจไม่ง่ายนะคะ แต่ถ้าเรามีใจที่สู้และรักที่แท้จริง ทุกอย่างมันก็มีความหมายเสมอ อย่างที่แม่หนูทำอยู่ณตอนนี้ทุกวันนี้นะคะ แหม แต่อันนี้แม่ไม่ได้ทำงานจนหนักเกินไปนะ จนล้มป่วยไม่ใช่นะคะ อย่าคิดอย่างนั้นนะ หนูอยู่เฝ้าแม่ทุกวัน พี่หนูก็มาเยี่ยมแม่ทุกวัน ส่วนยายหนูก็มาเหมือนกัน ทั้งที่แกเดินไม่ไหว แต่แกก็นั่งรถเข็นมาค่ะ บ๊ายบายค่ะ